ต่อไปนะคะให้พี่มิลินเขา ขี่ม้าบ้าง เดี๋ยวมาดูพี่เจน อยู่ด้านหน้าหน่อยเจน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่
วันนี้นะคะเรามาเปิดทริปกันกลางป่าเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ หนีจากป่ามาอยู่ป่าค่ะ
เพื่ออะไร
<laughs> เพื่อความผ่อนคลาย
วันนี้เรามาพักผ่อนนะคะ
ใช่ค่ะ ที่ไหนนะคะ
เราอยู่ที่ม่อนสามเคียนนะคะทุกคน
ใช่แล้วค่ะ อยู่จังหวัดพะเยานะคะ เป็นสถานที่แบบท่องเที่ยวเหมือนกัน เป็นที่พักโรงแรมรีสอร์ทโฮมสเตย์นะคะ
ใช่ก็ที่นี่นะคะเขามีกิจกรรมกันเยอะมาก มีทั้งทำพิซซ่านะคะ มีทั้งขี่ม้า
ใช่
แล้วก็
พายเรือคายัก SUP board
ใช่ คือแบบมีกิจกรรมเยอะมาก
ใช่ ใครมาพะเยานะคะ แนะนำให้มาที่นี่
ใช่ แล้วก็วันนี้นะคะเราจะนอนบนบ้านต้นไม้
ใช่ 24 ชั่วโมง
ทุกคนคือบรรยากาศคือดีมาก นี่บ้านพักของเราอยู่ตรงนี้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวเราให้ดูห้องพักกันก่อนไหม
เข้าไปดูแล้วเมื่อกี้สวยมาก แต่อยากให้ทุกคนดู
งั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกัน
ไปค่ะ
บ้านที่เราพักนะคะ คือจะมีอยู่2ชั้น แต่ว่าเราอ่ะพักชั้นบน
ชั้นบนคือสวยมาก วิวดีมาก และนอนได้
ใช่
4 คนเลย
โอ้โห คือแบบมา4คนมาทั้งครอบครัวก็พักได้
ใช่
เดี๋ยวเราขึ้นไปดูไหม
ไป
นี่ตามมา
ขึ้นบันไดมาเลยค่ะ
แต่มาเล่น เรื่องจริง
ใจเย็นค่ะ
มันโดนตรงนี้ โอ้โห อันนี้คือการรีวิวแบบจริงๆนะ ขึ้นมาขึ้นมาเร็ว
ไม่ต้องพยุงเลยจ้ะ เปิดประตูเข้ามาค่ะทุกคนนี
โอ้โห
่
นี่ โอ้โห อันนี้คือระเบียงใช่ปะ
ใช่
ฝั่งนี้นะคะจะเป็นที่ถ่ายรูปแล้วก็สามารถนั่งมองวิวออกไปข้างนอกได้
ใช่แล้วค่ะ เป็นธรรมชาติมาก สามารถแบบถ่ายรูปได้หลายๆมุมเลย
ใช่ ใช่ แล้วก็ฝั่งนี้เป็นอะไรอะตัว
เขาเรียกว่าอะไรอะไม้ทำอะไรนะ
เอาไว้แบบก่อไฟหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
นี่มีกระจกอะไรให้ด้วยนะ
feel เหมือนอยู่ต่างประเทศอะ
ประมาณนั้น แต่ว่าตอนนี้คือเราอยู่พะเยาไง
ใช่ อยู่แบบออสเตรียอะไรแบบนี้นะคะ
ใช่
มาอีกค่ะ ตรงนี้
นี่เขาก็จะมีพวกบาร์อะไรให้นะ
ใช่
แล้วก็จะมีแบบไมโครเวฟ
อุปกรณ์ทำพิซซ่านะคะ
ใช่
โห เราจะรอดคืนนี้นะคะ
ใช่ ฝั่งนี้นะคะก็จะมีพวกแบบเตาผิงนะคะ
เตา
เป็นแบบสมัยโบราณนะเนาะ เราไม่ค่อยไปพักที่ไหนแล้วเขาจะมีแบบนี้ให้นะ
ใช่ ว่างๆก็แบบพี่แจงก็จะอยู่ในนี้นะคะ
บ้าเหรอ
อ๋อไม่ใช่ใช่ปะ
ไม่ใช่
โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นแบบที่ล้างมือล้างจานต่างๆนานานะคะ แล้วก็ข้างนอกนี่จะเป็นระเบียง ระเบียง เป็นระเบียง
เป็นอะไรนะ
เป็นระเบียง
โอเคข้างนอกก็จะมีประมาณนี้
ใช่
เดี๋ยวเราเข้าไปดูในห้องไหม
โอเค
ไปมีชิงช้าด้วย
อ่ะ
นี่ทุกคนเป็นไงเฮ้ย เดี๋ยว
ไม่ขาดใช่อ๋อมันเป็นเหล็กมั่นคงอยู่
มาเข้าไปดูห้องดีกว่า
มาจ้า มีใครอยู่ในนั้นไหม
แทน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  แทนแทนแทนนี่
ว้า ว
วันนี้นะคะเรามีพี่เจนมาด้วย
ใช่แล้ว
แล้วก็คนถือกล้องเราก็คือพี่อายนะคะ
อ่ะแสดงตัวหน่อยค่ะ
จ้า
โอเค
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแบบเตียงนอน
ก็นอนได้2 คน
ใช่แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีพวกโต๊ะพวกอะไรแบบนั่งทำงานได้แต่ว่าเรามา4 คนมันก็จะต้องมีที่นอนอีกใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
ไปดูข้างบนไหม
ไปดูค่ะไปทุกคนเขาเรียกว่าชั้นอะไรนะ
เขาเรียกว่าที่นอนใต้หลังคา นี่ข้างล่างนี่เป็นห้องน้ำ
แต่นอนได้
นอนไม่ได้
อ๋อเหรอให้ไปดูห้องน้ำก่อนปะ
ดูห้องน้ำก่อนที่จะขึ้น
ไหนๆก็อยู่ชั้นล่างแล้วไง
นี่ทุกคนห้องน้ำคือกว้างมากอ่ะ
ใช่
ดูดิกว้างมากแล้วก็จะมีที่อาบน้ำอ่างล้างหน้าอะไรเนาะไดร์เป่าผมคือมีครบนะคะ
โอ้โห ใช่ค่ะอันนี้ก็สามารถทะลุ
ไประเบียงได้
ระเบียงได้
นั่นแหละโอเค
โอเคปะไปดูชั้นใต้เลยนะใต้หลังคา
นี่ใต้หลังคานะคะก็
โห
ขึ้นอย่างนี้เลย
ใครกลัวความสูงนี่นอนข้างล่างนะ
ไอเมาเนี่ยแหละจะขึ้นยังไง
มาขึ้นตามมาจ้าอุ้ยตกแล้วอึ๊บอึ๊บโห
ขึ้นมานะคะก็จะเป็นที่นอนแบบนี้มี2เตียงก็คืออีก feel หนึ่งนะแต่ว่าข้างบนมันจะเป็นพัดลมไง
ใช่
ข้างล่างมันจะเป็นแอร์คืนนี้นะคะเราก็จะใช้ชีวิตในบ้านต้นไม้นี่แหละ24 ชั่วโมง
ใช่ค่ะจะรอดไหมนะคะเพราะว่าฝนใกล้จะตกแล้วนะคะตอนนี้
ใช่แล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นเรามีทำพิซซ่ากัน
ใช่ใช่ใช่
ใช่เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะรอดไหมนะคะ
เราจะทำกิจกรรมอะไรบ้างนะคะก็รอดูค่ะ
โอเค โอเคทุกคนเมื่อกี้นะคะเราก็พักผ่อนไปแล้ว
ใช่
แล้วก็พี่เขานะคะเอาแบบอุปกรณ์ทำพิซซ่ามาให้เรา
นี่โอ้โห
ก็คือคืนนี้เราจะต้องนอนแบบอย่างนี้นะคะ
ใช่
ฝนน่าจะตกนะคะวันนี้ใช่นี่พิซซ่านะคะเขาก็จะมีพวกแบบไส้กรอกปูอัดนะคะเฮ้ยมีหอยด้วยนะแล้วก็มีพวกน้ำจิ้มซอสอะไร
ลมเย็นมาก ซอสอะไรหลายๆอย่าง
ใช่แล้วอันนี้ล่ะ
เป็นแป้งแล้วก็เหมือนชีสปะ
เป็นชีสนะคะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะทำพิซซ่าโชว์นะคะ
โอเคจะกินได้ไหมเนี่ยเราทำอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเป็นครั้งแรกด้วยที่เราทำ
ใช่
โอเคเดี๋ยวมาดูกันว่า MJ จะทำได้ไหม
เขาเอาแป้งมาให้2แผ่นด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะมาแข่งกันระหว่างทีมพี่มิลินกับพี่แจงแล้วก็พี่เจนกับน้องอายโอเคไหม
ใช่นี่แล้วอันนี้นะคะเป็นไม้ปิงปองนะคะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอมันเหมือนไม้ปิงปองมากทุกคน
ไม่ใช่
ตบยุงหรือเปล่า
อาจจะใช่
อุ้ยยุงเกาะหัวยิ้มหน่อย
เฮ้ยอย่า อ่ะเรามาวาง
ระวังนะคะ
ใช้มือเลยนะคะเพราะว่าเราล้างมือมาแล้วล้างแต่เมื่อวานนะคะ
ใช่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 
ผมไม่ห้ามเลยล้างแต่เมื่อวาน
ล้างแล้วเปียกอยู่นี่เหงื่อหรือเปล่า
โอเคโอเคข้ามมุกไปนะคะ
เอ้ยล้างแล้วล้างแล้ว
มาทำพิซซ่ากันก็เอาแป้งวางอย่างนี้ใช่ไหมแล้วยังไงต่อ
แล้วก็แกะนี่ก่อนแรปอะ
แรป
ใช่
โย
โย
โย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 
โย โย
อ่ะตัวแกะเดี๋ยวเขาไปเอาช้อน
หอมมากทุกคนกินแบบนี้เลยได้ปะ
มาแล้วอันนี้เป็นที่ตัดพิซซ่านะ
ก็ถ้าทำเสร็จค่อยตัดใช่ปะ
ใช่หรือว่าจะตัดเลยก็แล้วแต่
ไม่ได้
นี่นะคะเดี๋ยวเราจะวางเครื่องเคียงให้มันเต็มแผ่นก่อนเราก็ต้องแบบ
ทา
เขา
กระจาย
ซอสทาซอส
บอกว่าใส่อันนี้ก่อน
ใส่ซอสก่อนเหรอ
ใช่ใช่
เออ
เมื่อกี้ไม่ได้ฟังนะคะเราจะทำหน้าฮาวาเอียนนะคะ
ใช่เหรอ
ไม่รู้อ่ะเขามาให้มาแค่นี้อ่ะ
โอเค
เหมือนมาฮันนีมูนอ่ะแต่ว่ามีใครไม่รู้ติดตามมา เราใส่เครื่องเคียงมันนะเขาอาจจะตกแต่งไม่ค่อยสวย
แล้วมันไม่เต็มแผ่น
พี่แจงอะนะประมาณนี้แหละจะ
เหลือขอบ
เอา
เหลือขอบไว้ทำไม
ส่งมาไวอ่ะคิดไม่ทัน กะว่าจะเล่นมุกไง
โอเคใส่แล้วนะ
ใส่เลยตัวกระจายหน่อย พิซซ่า MJ นะคะก็จะประมาณนี้แหละ
ใส่ไปให้หมดเลยนะคะทุกอย่าง
เดี๋ยวเหลือให้พี่อายกับพี่เจนด้วย
<laughs> อ้าวเขาไม่ได้กินแค่นี้เหรอ
บ้าเหรอเฮ้ยแต่ดีนะคือแบบเขาเตรียมเครื่องให้เราหมดเลยไง ถ้าแบบเราแบบซื้อมาทำเองอ่ะอันนั้นอุปกรณ์ยุ่งยาก
โอเค นี่แล้วก็อันสุดท้ายนะคะเป็นใบกะเพรา
บ้าเหรอใช่เหรอใบกะเพราเหรอ
ใช่ก็ดมดูดิ
เอาเหรอไม่ใช่โหระพาเหรอ
กะเพราปะ
ไม่รู้ทุกคนอันนี้คือใบอะไรก็คอมเมนต์มานะคะ
กะเพราหรือโหระพาน่าจะโหระพา
ยังไม่จบนะคะ อ่ะพอละแล้วก็นี่ชีสอุ้ยมีชีสให้ด้วยอ่ะคือเลิศอ่ะ
ช้อนตักปะ
โอ้โหจุ่มไปแล้วอ่ะ
มือเลย
เอาเลยเอาเลย
มือเลยนะมือแล้วนะคนไม่งั้นมันจะไม่ได้อรรถรสด้วย
โอ้โห
เค็มนิดนึงนะอันเนี้ย ดูดิคือหน้าตาดีเหมือนคนทำอ่ะจิ้งจกยังร้องอ่ะ
ชม
<laughs> ประมาณนี้นี่ทุกคนให้ดูหน้าตาใกล้ๆก่อนพิซซ่าของ MJ นะคะหน้าตาประมาณนี้
หน้าตาดีนะ ว่าไม่ได้
เหมือนคนทำอ่ะ
จ้ะจ้ะจ้ะ
แล้วยังไงต่อ
แล้วก็เอาไปอบค่ะเขาบอกว่าอบอุณหภูมิอยู่ที่200ประมาณไม่เกิน15นาที
โอเคมางั้นเดี๋ยวเรามาอบกันอันนี้ตู้อบใช่ไหม
ใช่
ส่วนอันนี้ไมโครเวฟ
เราต้องอุ่นก่อนไหม
ฮะ
อุ่นเตาอะ
ไม่ แล้วอย่างนี้มันทำยังไงอ่ะ มันต้องเอาใส่จานเหรอ
ต้องเอาใส่จานไอ้ส่วนอันเนี้ยมันคือที่ผิงไฟปะที่เอาไว้
ที่วางใส่ออกมาแล้วมาวาง
ใช่ปะ ขอโทษนะคะทุกคนมันเป็นครั้งแรก
แล้วยังไงวะ
อ่ะไหนๆก็มือแล้วอ่ะเนี่ยแหละทุกคน MJ
ใส่ไปทั้งอันเลยอะอุ้ยคือแบบมันน่ากินมากอะทุกคน
ใส่เข้าไป
นี่แล้วก็อบนะคะ
เขาบอกมาแค่นี้ทุกคนเราเปิดไม่เป็นวะไม่เกิน15 นาทีอย่าหมุนเกิน
เอาแบบ12 นาทีนะอันนี้คือทำยัง
ทำแล้วมันติ๊ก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 แล้วอะโอเคทุกคนมันดังแล้วนะคะตอนนี้เดี๋ยวรอประมาณ15 นาที
โอเคงั้นเดี๋ยวมาดูกันว่าพิซซ่าที่เราทำมันจะออกมาเป็นยังไง
จะไม่สุกหรือจะไม่รอดูค่ะ
โอเคปะ โอเคทุกคนตอนนี้นะคะพิซซ่าของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว
รอไม่นานเลยค่ะแค่15 นาที
ใช่ก็คือแป๊บเดียวก็คือสุกเลย
ใช่
เนาะแต่ว่าเรื่องรสชาติเดี๋ยวเรามาชิมกัน
โอเค
แล้วก็จะบอกว่าตอนนี้นะคะเรานั่งอยู่ที่มุมระเบียงนะคะคือจะบอกว่าบรรยากาศดีมาก
ฝนกำลังตกเสร็จเลย
ใช่เมื่อกี้ฝนตกนะคะตอนนี้นะคะมาชิมพิซซ่ากันดีกว่าคือแบบหอมมากอะทุกคนคือกลิ่นนี่คือแบบหอมจังเลย
กินเหงื่อนะ
อิจฉาแล้วสิแต่ว่าของพี่เจนกับของพี่ไอซ์นะคะยังไม่เสร็จนะคะเพราะว่ากำลังอบอยู่
โอเค ใช่
อ่ะชิมนะคะชิมคือต้องช้อนนะคะร้อนไหมอ่ะได้
ขอมือได้ไหม นี่
มือก็ได้นะ
มันได้ feel กว่า
กินพิซซ่ามันต้องใช้มืออ่ะทุกคน
ใช่กรอบนี่เหมือนกรอบๆนะ
กรอบนอกนุ่มในนะคะใช่ไหมเขาเรียกอย่างนี้ใช่ป่ะหรือว่ากรอบนอกนุ่มก็กรอบอะไรวะ อ่ะชิมแล้วนะ
อร่อยนะ
อร่อยทุกคนคือมันได้ feel แบบกลิ่นพริกไทยเหมือนพิซซ่าที่เราแบบกินตามห้างอ่ะ
ใช่
คล้ายๆอย่างนั้นเลย
ไม่เชื่อเดี๋ยวให้พี่ไอมาลองชิม
พี่ไอมา
มาเร็วมาเร็ว
ขอกินเป็นสับปะรดได้ไหม
ได้อ่ะตัดเองเลยอยากได้ชิ้นไหน
จริงๆพี่ไอหยิบแต่สับปะรดไปเลยก็ได้นะ เอาไปเลยทั้งคำชิมให้กล้องดูหน่อย
ใช่ค่ะ
เป็นไง
เราเล่นค่ะเราเล่นอร่อยค่ะอร่อยมากค่ะ
อร่อยไหม
อร่อยใช่ไหมฝีมือ
อันนี้แกล้งแต่
รีบพูดกลัวคนอื่นแย่งนะคะฝีมือ MJ ก็ประมาณนี้อร่อยใช่ไหม
อร่อยมาก
ฟินเลยวันนี้
แล้วจะบอกว่าที่นี่นะคะเขามีฟรีบาร์นี่
ใช่ก็จะมีพวกน้ำโค้กพวกน้ำอัดลมแล้วก็มีพวกน้ำเปล่าอะไรให้เนาะชากาแฟมีให้หมดเลยเย็นแบบเย็นมากเพราะว่าเขามีตู้เย็นอะไรให้ครบนะคะทุกคนไม่ต้องกลัวนะว่ามาที่นี่จะร้อนนะคะคือบรรยากาศดีจริงๆ
เครื่องดื่ม ใช่ ลำไส้อยู่ตรงไหนรู้หมด
โอเคก็ยังไงต่อเหลือ
กิน อ่ะเดี๋ยวรอชิมของพี่อายกับพี่เจนค่ะ
ตากล้องไม่ได้กินเลยนะคะ
อ่ะเปลี่ยนให้พี่เจนกินมั่ง
อ่ะเดี๋ยวให้พี่เจนชิมนะคะทุกคน
พี่เจนไม่เอาสับปะรดนะคะ
เป็นไง เป็นไง
ร้อน ร้อน
อร่อยอยู่
อร่อยอยู่แสดงว่าได้อยู่แปลว่า
ได้อยู่ ไม่ได้ เราเล่นได้นะคะได้
โอเคทุกคนตอนนี้นะคะ พิซซ่าของพี่อายกับพี่เจนนะคะ ก็เสร็จแล้ว
ให้ดูหน้าตาชัดๆค่ะ
เขาว่าสู้ MJ ไม่ได้หรอก
น่ากินมาก
ให้เจ้าตัวชิมก่อนเลย เลือกเลย จะกินอันไหนก็หยิบเลยค่ะ
ขออันเล็กๆได้ไหมไม่กล้า
ระวังตกนะคะแต่ของพี่อายกับพี่เจนอะชีสเยอะมาก
ใช่ น่าจะเยิ้มอยู่แหละ
ใช่ เป็นไง
คำว่าต้องอร่อยกว่า MJ แน่เลย
อร่อยมาก
เฮ้ยของเราต้องอร่อยดิ
ของเราอร่อยก็ได้อะ
คิดในใจคิดในใจก็พอ
ขอชิมนะ
ขออนุญาตกินค่ะ
เอาไหม
กำลังร้อนๆเลย
อร่อยอร่อยอร่อย
อันนี้เลิศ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 
อร่อย
คือชีสมันยืดยืดอ่ะ
อืม อืม
อาจจะเป็นเพราะว่าเขาได้เครื่องเคียงเยอะกว่าเรา
ค่ะมันก็เลยแบบ
จ้ะ
<laughs> ก็จริงๆรสชาติมันก็เหมือนกันนั่นแหละเพราะว่าพวกซอสอะไรอ่ะคือทางที่พักเขาก็เตรียมมาให้เราหมดไง
มันอยู่ที่ปริมาณมากกว่า
แล้วใครชอบเครื่องเยอะก็ใส่ไปเลยจัดเต็มเลย
แต่ก็อร่อยยอมรับว่าอร่อย
ใช่เดี๋ยวมาดูคืนนี้กันทุกคนว่าวันนี้เราจะทำอะไรต่อเนาะเดี๋ยวเราจะนอนกันยังไงก็มารอติดตามดู
ใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวขอตัวไปพักผ่อนก่อนแล้วกัน
ค่ะ
ทุกคนคะตอนนี้นะคะก็ดึกแล้วนะจ๊ะ
ค่ะ ถึงเวลาที่เราจะนอนแล้วค่ะทุกคน
ใช่ก็คืออาบน้ำเรียบร้อยแล้วคือตอนนี้หน้าสดมาก
ใช่ หอมมาก พร้อมนอนแล้วค่ะ
นอนจริงเหรอ
นอนจริงๆ4 คน
อ่ะโอเคทุกคนวันนี้นะคะเรามากัน4 คนนะคะก็อดไป
ใช่ อดอะไรอดไปไหน
อดหลับอดนอน
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะนอนแล้วนะคะทุกคนเพราะว่าดึกแล้วแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันนะคะว่าเราจะมีกิจกรรมอะไรต่อเนาะ
โอเคตอนนี้ง่วงมากเลยค่ะที่รัก
งั้นเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้านะคะ
นอนกันเถอะ
ไปแล้วนะนอนแล้วนะ
บ๊ายบาย
Morning สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน
ก็ตอนนี้นะคะอาหารเช้ามาส่งแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ ตื่นมาแบบสดใสมากวันนี้
จริงเหรอ
ใช่
หน้าตายังไม่ตื่นเลยนะ
นี่ตื่นแล้วดูดิตื่นตั้งแต่เช้าแล้ว แล้วก็นอนดูคนนอนกัน 3-4 คนนะคะ 2-3 คนสิ
อ่ะโอเคเดี๋ยวเราให้ดูอาหารเช้าวันนี้นะคะอาหารเช้าของเรานะคะก็จะมีพวกมะพร้าวใช่ไหม
ใช่
นี่ข้าวต้มหมู
หมูเน้นๆน่ะ
ใช่แล้วก็มีผลไม้แล้วก็อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
ขนมปังอะไรวะวัฟเฟิล
แล้ว
มะม่วง
มะม่วงนะคะเช้าๆแบบนี้กินมะม่วงนะ
จะได้ไม่ง่วง
ใช่
โอเค
<laughs>
โอเค เดี๋ยวเราจัดจานเตรียมตัวกินข้าวเช้าก่อนดีกว่าเนาะ
โอเคปะ มาทุกคนเดี๋ยวเรามาชิมอาหารเช้ากันนะคะ
ร้อนๆเลย
ใช่ ใช้ได้นะ
สดชื่นมากเลยอะ
หรือว่าหิววะ
อร่อยอะทุกคน
เขามีแบบแม็กกี้มีพริกไทยมาให้ใช่ไหม
ใช่
แล้วแต่นะว่าเราจะชอบรสชาติแบบไหน
โอ้
แต่พี่แจงอ่ะชอบรสแบบเผ็ดๆไงต้องใส่พริกไทยเยอะๆ
แซ่บๆอย่างนี้เหรอ
ใช่ ชอบอะไรแซ่บๆไม่งั้นไม่ได้คนแบบจืดๆมาหรอก <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
เก็บทรงก่อนแป๊บนึง
กินลิ้นจี่หน่อยได้ไหมคือแบบมันน่ากินมากอ่ะ จริงๆอ่ะช่วงนี้มันเป็นหน้าทุเรียนไง ถ้าแบบที่พักมีทุเรียนก็น่าจะดีนะ
งบน่าจะไม่พอนะต้องเพิ่มค่าห้องขึ้นไปอีก นี่มีน้ำมะพร้าวด้วยค่ะสดชื่นมาก
ผลไม้คือสดอ่ะ
หวานมาก
อร่อย
กินข้าวกันต่อค่ะ
เดี๋ยวมาดูกิจกรรมต่อไปนะคะ ว่าเราจะทำอะไรที่นี่อีก
โอเค
โอเคทุกคนกิจกรรมต่อไปของที่นี่นะคะ เราก็จะมาขี่ม้านะคะทุกคน
ใช่เดี๋ยวเราจะขี่ตัวนี้นะคะให้ดู
เป็นตัวที่นอนอยู่
<laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นม้าข้างหลังนี่
นี่
พี่เขากำลังแบบใส่เขาเรียกว่าอานม้าใช่ปะ
ใช่เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปด้วยวันนี้ใส่ชุดมาเพื่อถ่ายรูปเลยนะเนี่ย
ใช่ไม่รู้ว่าจะขี่ตรงไหนนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะขี่ม้าไปที่ไหนก็อาจจะนู่นแหละกลับเชียงใหม่
โห ม้าตายก่อนเหนื่อย
โอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงตัวนี้
น้องน่ารักอ่ะไม่แล้วชื่ออะไรเนี่ย
ไม่คุยกับมึง
ชาโดครับชาโด
ชาโด ชาโดไม่เล่นนะคะชาโดไม่เล่น
มาชื่ออะไรมา
ม้าชื่ออะไรคะ
ม้า
นี่ชื่อซาบัคครับ
สตาร์บัคโอ้โหหน้าดูดขึ้นมาเลย
โอ้โห ดูดมาเหรอ
โดดสตาร์บัค
สตาร์บัคสตาร์บัค
โอเคเดี๋ยวเรารอขึ้นสตาร์บัคกันเลยค่ะ
คนแรกนะคะก็เขาอีกแล้ว
จริงๆอ่ะเรามากัน4คนแต่ว่าคนสอนคนจูงม้ามีไม่พอนะคะก็เลยแบบ <laughs> อะไรเนี่ยชาโดเดี๋ยวให้พี่แจงขึ้นก่อนนะคะเพราะว่าเราจูงม้าเองไม่เป็นเหมือนขึ้นมอไซค์เลยนะ
แล้วก็ดึงแล้วก็ดึงตัวเองขึ้น
ถ้ามีความสามารถกระโดดขวด
โอ้ยสูงมากขาไม่ถึง
ขาคู่
ดึงตัวเองขึ้น
1 2
เฮ้ย
เฮ้ยน้องอย่า
เอาเขาคุยกันเขาคุยกัน
ใจเย็นๆน้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โดเดี๋ยวดิ
สตาร์บัค
เราต้องดึงไหมคะ
นี่ครับ ดึงซ้ายก็มาซ้ายดึงขวาก็มาขวาแต่ถ้าดึงคู่คือหยุด
อ๋อ ดึงคู่คือหยุด
ใช่ครับดึงคู่คือหยุด
หยุดอย่างเดียวเลยมึง
ต่อไป ไป
สรุป
ไปลูก
เห็นไหมสนใจตัวตั้งหลังอ่ะ
อย่ากรีด
โด
อย่ากรีดนะเดี๋ยวกรีดวิ่งนะเพราะฉะนั้นทำเหมือนไม่มีปากไว้
นะเดี๋ยวกรีดมันจะวิ่ง
มา
ไปตามไปค่ะทุกคน
บอก จะเป็นไรไป
เหมือนขี่มอไซค์เหมือนขี่มอไซค์อุ้ยสมุนเยอะมากเลยอ่ะไอตัวนี้ก็อะไรเนี่ยชาโดไม่ยอมปล่อยเลยอ่ะ
อุ้ยมันก็
นี่ต้องเดินตามม้าแล้วเนี่ย
เออใช่
วิ่งเลยเหรอ หนูต้องวิ่งด้วยนะเนี่ย ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลมีความแบบ
เราก็ทรงตัวบนหลังม้าให้ได้ครับ
เอ้ยได้อยู่นะแต่ถ้าไม่มีคนถือนี่คือแบบไม่ได้อ่ะ
ครับไม่ยากครับ
ไปไหนไม่รู้ใช่ไหม
ใช่
มีเยอะมากเลยนะจริงๆอะม้าเยอะมาก ถ้าใครแบบสนใจนะคะ มาเที่ยวได้เลย
เปลี่ยนไหมถ่ายรูปก่อนไหม
<laughs> มาเดี๋ยวให้พี่แจงถ่ายรูปก่อนนะคะ
เดี๋ยวเปลี่ยน
ตอนนี้นะคะรู้สึกว่าหอบมากเลยค่ะ วิ่งตามเดินตามเฮ้ยมาอีกตัวมา นี่
หาสิ
ดูคนถ่ายรูปให้
สตาร์
โอ้ no
<laughs>
3 4
เฮ้ยมีสมาธิอยู่นะ
3 4
โอเคได้รูปแล้วใช่ไหม
ได้แล้วค่ะ
โอเคเดี๋ยวให้คนต่อไปไปเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
มาเปลี่ยนตัวมาขึ้นไหม
เออ
ว้ายตื่นเต้นเดี๋ยวพี่มิลินขอไปขี่ม้าก่อนนะคะทุกคน
ต่อไปนะคะให้พี่มิลินเขา ขี่ม้าบ้าง โอ้ยตัว
เกือบตกไว้ฝั่งนู้น
คือแบบคนอยู่ข้างล่างอะไม่รู้สึกอะไรแต่พอขึ้นไปปุ๊บคือมันหนักมันแข็งไปหมดเลยอะ
ตื่นเต้น
ถ่ายรูปก่อนไหม
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
ใช่เพราะว่าตอนนี้ผมยังเซ็ตดีพอขับไปปุ๊บไม่ได้นะจ๊ะนี่
ตา
ต้องใช้ตัวช่วยนะคะ
ตา
โอ้โหโอ้โหแรงเยอะมาก
ตา
แรงจริง
ไม่กรี๊ดไม่กรี๊ดห้ามกรี๊ดด้วย
อันนี้ยังไม่ได้ไปนะทุกคนเดี๋ยวรอดูตอนขับไปแล้วกัน
น่ากลัว
มาแล้วโอ้โหสวยอยู่นะเนี่ยใส่ชุดสีขาวอย่างเงี้ยคือเด่นมากนี่ขี่ได้ว่ะตัว ทุกคนตอนนี้นะคะพี่ลินเริ่มโอเคแล้วนะคะมีม้าอีกตัวเดินตาม <laughs> ผู้หญิงขี่ม้าเก่งเท่โอ้ย
ตื่นเต้นอะ
คือต้องทำมือแข็งๆนะทุกคน เฮ้ยอะไร
ตื่นเต้น
อ่ะต่อไปเปลี่ยนเป็นใครดี
พี่เจนดีกว่า
พี่เจนมาพี่เจน
อันนี้ไม่เดินนะคะถ่ายรูปเฉยๆเราถ่ายรูป
เดี๋ยวมาดูพี่เจน โอ๊ย ม้าดีด เจนม้าเตะ
มันทำไงเมื่อกี้เตะเลยครับ
เตะขาหลังค่ะ
มันยกขาเฉยๆ
เอายกขาไปเฉย
ยกขายกขาถ้ามันเตะมันต้องทำแบบนี้ดิใช่ปะ
ยกขาเตะนั่นแหละแต่ไม่โดน
มาทางนี้ครับวิ่งมาดึงมานี้
ทำความรู้จักก่อน
มาคุยครับคุย
อุ้ยมันพออ่ะ
ไม่เป็นไรไม่กัด
มาสตาร์เข้ามาจับผมครับ
จ้าจ้า จ้า
ตา
อ้าว พี่เจนกี่ตัวนี้ป่ะ
พี่เราเดินได้ไหม
ขี่ตัวนี้ดีกว่าอันนี้ก็ดมจัง
ดมได้กลิ่นเวกัสไง
มาจ้ามา
แต่ม้ามันไม่กัดใช่ไหม
ลูก ไม่กัดไม่กัดไม่กัด
ไม่กัดแต่ดีด
มาครับ
ขา
ครับขึ้นเลยครับ
ฮะจริงเหรอ
ครับ
อยู่ด้านหน้าหน้าหน่อยเจนเออ เฮ้ย อะไรอ่ะ
เราอาจจะเหนื่อยไหม
เออ ไม่ให้ขึ้นน่ะ ไม่ยอมให้ขึ้นน่ะ
ไม่เอาไม่ขึ้นเลยเอ้ยอันนี้
นี่ไง นี่ไง หงุดหงิดหรือเปล่า
น่าจะหงุดหงิดไหม
เดี๋ยวเปลี่ยนตัวแป๊บหนึ่งนะคะ
อย่ามองแรงสิ
โอ๊ย
น้องน้องน้องไม่เอาไม่เอาสิ
ขอโทษครับ
ใจคอไม่ดี
เดี๋ยวรอเขาเปลี่ยนตัวแป๊บหนึ่งนะ
มาเตะนะคะ
นึกว่าตอนแรกแบบติดขาเฉยๆครั้งที่สองเตะก็เตะวะ
อ่ะทุกคนตอนนี้นะคะ พี่เขานะคะ เอาม้าตัวใหม่มาแล้วนะคะ จะบอกว่ามันตัวใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้เยอะมาก
ใช่แล้วดูสัมภาษณ์ความรู้สึกพี่เจนตอนนี้หน่อยสิ
คือตัวนี้ถ้าเตะคือแรงกว่าเดิม
ใช่และสูงกว่าเดิมด้วยเป็นตัวสีขาวนี่นะคะนี่แล้วเมื่อกี้เราขับ
<laughs> ใช่ แต่สวยมาก
เราขับอะ <laughs> เราขี่ตัวนี้
<laughs> นี่เขาน่าจะหิวนะคะ
ไปเดี๋ยวรอพี่เจนขึ้นขี่ตัวนี้แล้วมาดูกันว่าพี่เจนจะโดนอีกไหมนะคะ
เออ
ถ้าโดนก็คือพักก่อนนะคะ
โอเคโอเค
<laughs> พี่เจน
เต็มที่เลยวันนี้
ตัวนี้คือแบบนิ่งมาก แต่สูงจริงๆ ชื่อพระเอกใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่พระเอก
พระเอกสุดหล่อลูก ถ่ายรูปเลยจ้าด่วนจ้า
3 4 3 4
พี่เจขึ้นถ่ายรูปนะคะ เพราะว่า
3 4
กลัวก็เลยไม่เดิน <laughs> คือถ้ามันก้มอ่ะแรงอ่ะมันเยอะ
พระเอกอยู่นิ่งๆนิ่งๆ
โอ้ ยอยู่เฉยๆอย่าวิ่ง
<laughs> ตอนนี้พี่เจนกลัวไปหมดนะคะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไปไหนไปไหน
เฮ้ยเฮ้ย ตอนนี้นะคะ แดดฟาดหน้าพี่เจนต้องให้น้องขยับนิดนึง
ไปไหนมอไซค์มอไซค์มอไซค์
<laughs> เขาเอาอะไรให้อ่ะ อ๋อ เอาโล่มานะคะ คือพระเอกไม่ต้องใช้สายจูงอ่ะ เนี่ยเดินตามเลยอ่ะ อ่ะ ให้พี่เจนลง นี
เก่งมากลูกลูบหัวมันเนี่ย
่
อุ้ย
<laughs>
ไปไอ้ขึ้น
มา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 ขึ้น
เข้าใจ
ไม่ขึ้นค่ะ ยืนได้ไหมอ่ะ
เออมายืนเร็ว
ไม่เตะไหม
ไม่เตะครับ
ตัวนี้มาเตะ
ตัวนี้
จับนี้มันจับตรงนี้เลย
โอเคตัวนี้
ไม่เตะไม่เตะเชื่องเชื่อง
มาจับนี้เลยครับ
คือพี่ไอายกลัวมากนะคะตอนนี้
เข้าไม้ใกล้ โต๊ะเลย
<laughs> นี่ตอนนี้คือดูเก่งมาก เออ
มาเอา มาเอา เอาแล้วมา
มันจะเป็นยัง
หัว
อันนี้กันเลยกับขวดอะ
โอเคทุกคนก็จบไปแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมขี่ม้าเนาะ
ใช่ตื่นเต้นมากเป็นครั้งแรกเลย
<laughs> คือจะจบที่อยู่แล้ว
โอ๊ย
จะกลับบ้านอยู่แล้วก็คือแบบยังเจอเรื่องอะไรพีคๆอีก ก็ถือว่าสนุกนะมาที่นี่
สนุกสนุก
ก็คือเราก็มาใช้ชีวิตที่ม่อนสามเคียนนะคะ ก็ถือว่าสนุกมากเนาะ
ใช่ กิจกรรมเยอะมาก มุมถ่ายรูปเยอะมาก มานี่คุ้มแน่นอน
ใช่
ได้ทำแบบพิซซ่าอะไรด้วยนะคะ เยอะมาก
ใช่ ก็คือแบบสบายอ่ะ คือแบบเหมือนมาพักผ่อนจริง ๆนะคะ
ๆใช่ แนะนำให้มาเที่ยวพะเยานะคะ ม่อนสามเคียนนะคะ
ใช่ เดี๋ยวพี่แจงแปะเพจไว้ให้แล้วกันเนาะ โอเค ก็ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เราด้วย
ค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย